หวานไม่เปลี่ยน ป๊อกปิยธิดา เปิดรูปวันวิวาห์ ตั๊กนภัสสร ฉลองครบรอบแต่งงาน สิบสอง ปี เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เรียบง่ายแต่ก็สวีทหวานอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับป๊อกปิยธิดา และตั๊กนภัสสามีสุดที่รักที่คบหาดูใจกันมานานหลายกว่าจะจูงมือกันเข้าวิวาห์และเผลอแป๊บเดียวทั้งคู่ก็แต่งงานกันได้ สิบสอง ปีแล้ว ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ป๊อกปิยธิดา ก็ได้ย้อนวันหวานด้วยการโสภายรูปวันแต่งงานลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นสั้นๆว่า สิบสอง ปี งานนี้ก็มีเหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความหวานละมุนของทั้งคู่กันอย่างคับคั่ง ปิยธิดามิตรธีรโรจน์ ชื่อเดิม ปิยธิดาวรมุสิก เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ชื่อเล่นป๊อกเป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย มีพี่น้องสองคนโดยเธอเป็นคนสุดท้องและมีพี่สาว จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ระดับมัธยมศึกษา สายศิลป์ฝรั่งเศสจากโรงเรียนสตรีวิทยา และระดับปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษโทภาษาจีนมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มีผลงานละครสร้างชื่อเรื่องจากละครวัยรุ่นเรื่องซึมน้อยหน่อยกะล่อนมากหน่อยที่แสดงคู่กับจ๊อบและละครทางช่องสามอีกเรื่องที่สร้างชื่อคือ ธรณีนี่นี้ใครครองคู่กับแอนดริวโกรกสัน นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลชมเชยนักแสดงหญิงเอเชียนเทเลวิชันอวอร์ด สองพันแปด จากละครเรื่อง นางทาส และได้รับการตอบรับอย่างดีจากบทด็อกเตอร์วิกันดาจากละครเรื่อง เมียหลวง โดยให้ตำแหน่งนักแสดงบทเมียหลวงแห่งชาติด้วย ปิยธิดาวรมุสิก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นนักแสดง พิธีกรชาวไทยมีพี่สาวหนึ่งคน จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ ระดับมัธยมศึกษาสายสายศิลป์ฝรั่งเศสจากโรงเรียนสตรีวิทยา และระดับปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เธอเริ่มเข้าวงการโดยการเล่นเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอของปฏิภาณปฐวีการในเพลงกลับกลอก จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เธอได้เล่นละครเรื่องตลอนทัวร์ทางช่องห้าเธอโด่งดังจากละครเรื่องธรณีนี่นี้ใครครองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และมีผลงานเด่นมากมายหนึ่งในนั้นคือภาพยนตร์เรื่องลัดดาแลนด์แสดงคู่กับสหรัฐสังคปรีชาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันสมรสกับณภัสรันมิตรธีรโรจน์หรือตั๊กนักแสดงชาวไทยเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั๊กนภัสรันมิตรธีรโรจน์มีชื่อเดิมว่านภัสกรมิตรเอมเกิดวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่กรุงเทพมหานคร ด้านการจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล สาขาบริหารอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนานาชาติ ระดับปริญญาโทจากคณะศิลป์นาฏดุริยางค์สาขานาฏศิลป์ไทยด้านโขนสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ปัจจุบันเป็นนักแสดงและการแสดงทางด้านโขน ถือเป็นคนบันเทิงคุณภาพที่ฝีมือเฉียบคนหนึ่ง ผลงานซีรีส์ล่าสุดเรื่องลอเลสทนายเดือดทาง True ไอ ดี ด้านชีวิตในวงการบันเทิงตั๊ก นภัสสรอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี มีผลงานการแสดงมากมายแต่ละเรื่องเรียกว่าตราตรึงเข้าถึงทุกบทบาท โดยตั๊กเคยเผยว่าได้คำแนะนำมาจากป้าจุกจุรีโอสิริว่าการแสดงเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีวันจบ ชีวิตไม่เคยหยุดเรียนได้ตราบใดที่เป็นนักแสดงซึ่งเป็นคำที่นำมาใช้ตลอดเวลา